ผู้มานี่นะ
เบิ่งอยู่ป่าไว้ก็ได้เนาะปูเนาะ
เพิ่นถือเรียกนู่นนี่ถือเรียกมาวัดบ้านถือเรียกวัดทุกคนอยู่เนี่ย
อืม
ถึงหมดบ้าน
บ่ถือเล็กน้อยนะ
บ่ถือแต่เล็กน้อย
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อ
มาถูก มาถูกแต่เสางัว
บ่ถูก
ถือเบิดบ้าน
บอกเขามาไม่เห็นมาจีใครเบิ่งทาง YouTube บ่คนละท่าน
เอาที่ว่าเขาเขาว่าเขาถูกสามล้านเขาจะถวายล้านหนึ่งเหรอครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ถูกสามล้านถ้าถูกสามงวด
งวดนี้งวดที่สาม
ถูกสาม
ถ้างวดนี้ถูกอีกคือช่วยสร้างล้านหนึ่งเลย
ปูอะไรนะจะเขียนหัวหัวขอปูอย่าง นี่
ปูสุมัง
อาจารย์คม
อาจารย์นิคม
อาจารย์นิคม
จารย์นิคม
แต่ซื้อแล้ว
จะเทพื้นศาลาแม่นบ่ค่ะ
แม่แม่บัดนี้ งวดกว้างกับบอกกันไม่ยอมงวดนี้เขาวันนี้ปุ๊บคันมันได้วันนี้ก็เฮ็ดบุญหาเพิ่นได้นะ เอาเขาแชร์กัน
ไล่เห็นบ่ปู
บ่เขาแชร์กันบ่
สัญญาณเทวดา
เขาแชร์อยู่
อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ทางแอดมินก็พยายาม มันเป็นน้ำแต่ละสถานที่ สัญญาณเน็ตก็ได้
ขอกระดาษ
คือตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นกำลัง ทำพิธีเลขเชือกนะคะ ขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์สดๆเลยตอนนี้ค่ะ
สองสองแผ่น
อดสาเบิงอดสาฟังเอาพี่น้อง
เออ ปมาจโลกาติปิสัมปติอติยันติบาลังวัตถะสัมปิตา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 เทวิติอนุปังอนุปมังจัง ปนิจจาสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิโยเจสังบูปตโมสุโข ก่อนเช่นเด้อ นั่ง ออกมาบอกว่าปูเป็นเด็กเป็นเบอร์เด้อ เป็นได้ได้อเป็นช่วงคุณอามาตามร่มตามไพ่ไปเลยบอกเด็ก
โอ้ยลงมาแห้งเลยค่ะตอนนี้
กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาสุขายเวทนาธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนาธรรมยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมา
แต่มันขัด
อนุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินานุปาทานิยสังเกสังเกตาธรรมาสังเกตาสังเกต ธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมะอุเบกขาธรรมาทัตติมหาตาภาธรรมาภาวนายมหาตาภาธรรมา
เหลือง
สามสิมินาสังสีโมพระมาเตมหาเทวาพระปันตุมีมหาปุญโญมหาลาโภขันดักได้บุญเป็นตัวเด้อ เป็นตัวเลยแกเป็นตัวกติว่าสวดบ่บ่ไข่บ่เป็นตัวคือเก่า นะ ก็จะให้พรที่ดัง
เขียนเป็นตัวเลข
นี่แค่คนตายกับดำสีดำมันคือคนตาย
เนาะปู่ สีดำได้มาค่ะ
อืม ขนาดเทียนดำนี่
เทียนเป็นสีดำ เหมือนเลขเจ็ดเลย
นิกาลิเกสาโรมานาคาตันตาตะโตมังอุติปิมังตุโยตุ
อย่าบอกกอดลงมาเป็นแปดเด้อ
ที่เราเที่ยวปะปัญหาอันดาโลเจตัง
อืม เอาไม่แน่นะ
อืม
ตังตังมัตเก
กำลังไป
มัตถุงกันตีอันนี้ปล่อยมันหมุนเองเด้อนี่บ่ได้ไปแต่งเติมมันได้โยม
หมุนไปแล้ว จ้ะ แม่นจ้ะ
อ่าบอกมาเด้องวดที่สามนี่ให้ดังเด้อเนี่ยงวดนี่บอกแค่เดียวว่าเอาอีกเนี่ยใครมือก็จะบ่ขออีกขอทีเดียวเนี่ย
ขอแค่เดียวเนาะปูจังบ่หลาย
อืมเอาจังปังมาเลย เอาเป็นล้านวิวพุ่น
สาธุกด
โอ้
สาธุ
สาธุ
แชร์เด้อพี่น้องผู้ละแชร์ก็ได้ล้านวิวดอก
อืม
ศูนย์ไป
นั่นออกมาแล้ว
เหตุปัจจโยรัมมานาปัจโย
ขนลุกเลยค่ะ
ศูนย์มาแล้ว
ปิจานันตระปัจจตัมมันโต
อืม ศูนย์หรือเก้า
อุปนิสยปัจโจปุเรจาตปัจโจปัจจาตปัจโจอาเสวนาปัจโจกัมมปัจโจวิปากปัจโจอาหารปัจโจอินทรียปัจโย ชานาปัจโจมัคคปัจจัมปัจโยอิปัจโยอาปัจโยปัจโจวิปัจโยปัจโย อานิจาสังขาราอุปาธรรมธรรมิโนวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจาสังขาราอุปาธรรมิโนปายิเตสังบูปัสโมสุโข อานิจาสังขาราอุปาธรรมิโนปาจิตวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจาสังขาราอุปาธรรมิโน อุปาจิตวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจาสังขาราอุปาธรรมิโนปาจิตวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจาสังขาราอุปาธรรมิโน อุปาจิตวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจาสังขาราอุปาธรรมิโนปาจิตเตสังบูปัสโมสุโข
หนึ่งตัวแล้ว
อานิจจสังขาราอุปาทธรรมิโนปาจิตวันเตสังบูปัสโมวิจาสังขาราอุปาธรรมิโนปาจิตเตสังบูปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาธรรมิโน อุปาจิตวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาธรรมิโนปาจิตวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาธรรมิโน อุปาจิตวันเตสังบูปัสโมสุโขนิจจสังขาราอุปาธรรมิโนเตสังบูปัสโม มีเมตังสมุมาตมะเทวะวันตเมมหาปุญโญมานาภวนิมิเตภวินะโมพุทธยังพุทธนามานิพุทธสัพพะโสมิเมเปงบาบาหาเรเปงบาบาหาเรเปงบาบาหาเร เปงบาบาหาเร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  ผมมาไม่ปันเมมหาปุญโญมานาภวนิมิเตภวินะโมพุทธยัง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 เปงบาบาหาเรเปงบาบาหาเรเปงบาบา หาเรเปงบาบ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 า ฮาเรบุมามาเทวะมันตเมมหาปุญญมานะภวเมเตภวินะโมพุทธยังพุทธมานิมานะพุทธสัพพะโส ไม่ได้มีเพียงเพียงบาบาเพียงบาบาเพีย ขันนี่มันเต็มมันจะบอกเลยเพราะว่ามันมันเดี๋ยวละมันเต็มมันหยุดนะ
แค่นสิหยุดเองเอาอันนี้สิหยุดเอง
แม่นเต็มความมันวงวงจอมไปเรื่อยๆตัวไปเรื่อยๆนะ
ครับเนี่ยเตรียมไว้แล้วครับอาจารย์ครับ
อ่ะนี่จะทัดเอาออก
ฮะ
เอาออกเลย ออกมาดิ
เดี๋ยวมันแห้งก่อนครับอาจารย์ โอเคครับ
ให้มันแข็งก่อน
ตัวแรกตัวแรกมาแล้วนี่ตัวสองตัวนี่สองสองสองตัวแล้วนี่
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ อาจารย์ยาก่อนครับผม
ได้สองตัวแล้ว
พี่บ่าวเอาเข้าง่ายไหม
สองตัวแล้ว
<laughs> ไว้นี่
อืม
ได้สองตัวแล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
สองตัวท้ายได้ อืม
ไม่หักผม
อืมเพิ่นบ่ให้
ไม่เราเอาสองตัว ตัวแรกมาตัวแรกนะตัวแรกมา
เลขอะไรครับ ตัวเลข
ที่แรกคือศูนย์เดียวไปมามีเก้าเลยเป็นเก้า
เก้า เก้าเลยครับ
เก้ายังวะ
เป็นให้เก้าครับปู่
อืม
ของ
ได้เก้าแล้วเด้อพี่น้อง ที่แรกมาคือศูนย์บัดนี้มีต่อหางมาเลยเป็นเก้า
อืม
ต่อขา
มันเป็นแต่ที่แรกแล้ว
อืม
อืม
ที่เห็น
เป็นหกเป็นเก้า
อืม
หางมาก่อนเนาะ
นะลงมาแล้ว
โอ้
โอ้ลงมาเก็บอ่าสามตัวแตกเลย
มือบ่ล่มติแม่
โอ้
ตัวไทยได้หมุนเอาเด้อบัดนี้ไปสวดได้บัดนี้หมุนเลยบอกเลย
ให้เขียนนะ
อืมเขียนเลย
เขียนเอา
เมื่อก่อนล่ะ อืมให้เพิ่นได้บุญได้ทานไปเฮ็ดบุญไปหา
คันเขางวดนี้งวดที่สามนี่จะเฮ็ดบุญให้เพิ่นแม่นบ่ครับปู่
อืม เผาเสียกเพิ่นนี่ล่ะเฮ็ดบุญให้เพิ่น
ค่ะ
ตกลงเป็นอันดอกไม้เลยเนาะ อ่ะกำลังสิเขียนได้แล้ว
เสือกพ่อสอนี่เสือก เดี๋ยวดู บ่ถึงวันนี้เผาถิ่มได้เสียกอ่ะ มันสิออกหกหกเรียงหมดเนี่ย
อืม
อืม
ว่าจังซั่น
อยู่ปูว่าจังสั้น
เขียนซ้อนกันแต่เนาะ
ไปเองเด้
มาแล้วมาแล้ว
ยกขึ้นก่อน
อืม
เอาออกไปดู
อะไรครับ
เอา
เลข
เอา
เขียนให้เป็นปริศนาแต่เนาะ
เลขแปดบ่ครับ
เขียนซ้อนกันเนาะ
ที่แรกเบิ่งเห็นบ่เสียงตัวอย่างที่แรก
จ้ะ
เรื่องเป็นเลขสามบ่ครับ
ได้ที่แรกสามแรกเป็นเลขสองตัวตัวนี้
ตัวไหนครับ
สองตัวแล้วนะ สามเนาะ
หกสาม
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 หกสามบอก
หกสาม
สามตัวแรกตัวแรก
หกสามตัวแรก
ปู่ตีเป็นหก
ตัวแรกนี่
สาม
คนคนวางเป็นเลขหกบ่
ตัวแรกหกครับ ไม่หกก็เก้าครับ
เออสองตัวมา
ตัวตัวที่สอง
ล่างไว้ได้ยอมด้วยอันนี้พอแล้ว
หกสามเก้าสามบ่ค่ะ
ตัวนี้มันหกนี่แต่ว่าที่ที่แรก ตัวนี้มันหกกับศูนย์แหละกดก้อนนี่ หกสามศูนย์บ่
หกสามศูนย์
ล่างหกหก
ล่างหกหก
หกสามศูนย์
ตัวนี้ได้ปู
ล่างหก
ที่เราจะยศใหม่
ตัวนี้เพิ่นไปเองตัวมันตัวเดียวน่ะมันมันไปเพิ่น
คือไม่จับไปเลย
อ่าไม่จับไปเพิ่นไป
หกสามศูนย์
ตัวเดียว
หกสามศูนย์ข้างล่างหกหกนะคะ
ที่แรกมันเป็นเลขสาม
หกสาม
อยู่ในนั้นสองตัวบอกค่ะปู
แม่น
เก้า
ที่เป็นตัวไหนครับอาจารย์ครับ
นี่สามหกเข้าสามก็ได้ หกสาม
หกสามเก้าสามกันกลับหัวเนาะค่ะ
เอา หกสามหกสามศูนย์เนาะ
ค่ะ
ล่างเนี่ยบ่หกหกกับหนึ่งศูนย์น่ะ ตัวนี้นะ ถ้ามันล่าง เลขสิบ
เลขสิบกับหกหก
แม่น
อาจารย์อีกสักรอบนะครับ
คือลายตัวแต่ปู
เอ้าล่างคือว่าบอกสักก้อนหมดก้อนเดี๋ยวคือกันเด้น่ะตัวหลายตัวเลยน่ะ
ตัวตัวไหนบ้างครับอาจารย์
หกสามศูนย์เนี่ย
หกสามศูนย์
หกสามศูนย์กับตัวนี้เห็นบ่หกสามศูนย์เนี่ยหกสามศูนย์เลขตัวนี้เนี่ยมันตีเป็นเลขมันขีดบางทีตีได้เป็นเลข เลขสิบก็ได้เลข อ่าหกหกก็ได้นะ
โอ้หกสามศูนย์แล้วก็หนึ่ง
ตัวเลข
สรุปตัวนี้
คนเบิ่งบนบอกว่ามันเป็นที่ยังเขาเขียนเอาไว้
เนาะปู
หกสามศูนย์กันเก้าสามศูนย์
ถ้าเขียนเอามันก็สวย
หนึ่งศูนย์แล้วก็ห
แล้วแล้วตัวนี้จะเป็นเลขอะไร
กหก
ตัวนี้มันสุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วมีเลขเนาะไม่ไม่เป็นเลขกันมาค่ะตัวนี้
โอ้